โตโน่โพสต์IG ถามเหนื่อยไหม หลังไร้ความเคลื่อนไหวนับตั้งแต่แตงโมตกน้ำ ชีวิตต้องเดินหน้าต่อโตโน่ภาคินกลับมาลุยงานอีกครั้งหลังไปร่วมพิธีไว้อาลัยอดีตคนรักแตงโมนิดา เมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาโดยตอนนี้โตโน่กำลังลุยซ้อมขี่ม้าเพื่อผลงานละครเรื่องใหม่ วิวาห์ฟ้าแลบทางช่องวัน 31 ที่ประกบกับนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ โดยล่าสุดเจ้าตัวลงภาพขณะกำลังซ้อมขี่ม้า พร้อมแคปชั่นเหนื่อยไหมเพื่อนอดทนหน่อยนะร้อนใช่ไหมเพื่อนอดทนหน่อยนะเจ็บปวดมากไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะเรายังต้องฝึกกันต่อ#ปีศาจ ซึ่งโพสต์นี้ถือเป็นโพสต์แรกในอินสตาแกรมของโตโน่นับตั้งแต่ข่าวคราวของแตงโมที่ตกน้ำสูญหายและ ต่อมาพบร่างไร้วิญญาณมีชาวเน็ตและแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจมากมาย